ก็มาต่อ EP 2เด้อจ้า เอ้ย เราก็ต้องไปหาก่อนนะ ว่ามันมีตรงไหน ต้นนี้มันจะมีไหมคะทุกคน
สวัสดีค่ะ ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel
มาจ้า เราจะไปดูกัน ก่อนจะไปดูฝากกดติดตาม ช่อง
ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บ Channel
ช่องอีสานพาม่วนพาแซ่บอี Channel เด้อจ้า มันมีไหมล่ะทุกคน ถ้าไม่มีเราก็ไปหาต้นอื่น จึงตึงมาเรื่องจึงจับ จึงจับบงบจง จึงจึงมาเรื่องจงจับ จับจับบงโตตรง จึงจึงมาเรื่องจงจับ จับจับจงตรงตรง ตึง ตึงตึง ตึงตึงตึงตะแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึง แตกตึง อะไรข้างบนหลังคา มันคือไม้นะคะ พอมันเท ก็พอไปเทแล้วก็เป็นน้องร้องไห้ พอ เขาที่ อันนี้คือสมัยก่อนนะ พอมันอันนี้คือโอ่งมาแล้ว พอมันได้ ก็พอเป็นเทแล้วก็เป็นน้องร้องไห้ พอมันบันเท ก็พอเป็นเทแล้วก็เป็นน้องร้อง ไห้เขาที่เขาทิ้งไป เสียใจท่านก็คำว่าตา คิดฮอดความเก่า ตั้งแต่ เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคำอ่านว่านางอาย อายก็ได้ชยาผ้า แดง ให้บ้านว่ามาสมเป็นสิ้นตัดต่ออ่อนเสียไม่แต่ง ก็สิหัวให้ฮักเราแห่งเสียดายแห่งบอก แต่หลายปีผ่านยังเงินยังงานวันวันเวลา กับลูกกับเขานา เมื่อบุญบั้งไฟ บ่ลืมดอกอ้ายอยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น ให้ย้อนตำนานฟ้าแดนนางไอ ด้วยสัญลักษณ์ที่หอมพี่จบทุกหนองหานใหญ่ ที่กับอ้ายฟ้าแดงนางไห้ มันบอกกันไปเอาว่าใจ แดงคิดฮอดความเก่าและฮักของเฮา สุดความฝัน แต่อ้ายก็ยังยืนยันว่าฟ้านี้นั้นบ่ได้เป็นแคลนอ้ายสิจุดบั้งไฟให้บ่หำไปเป็นคู่จิ้นเลี้ยงแกงกะสิ หัวก็พอ ให้แห้งเสียดายแฮงได้บ่เหลือหงแต่หลายปีหากยังย้อนงานวันวันเวลา ให้กับลูกกับเขาน้ำตา ให้บอกกันว่า เดี๋ยวจะมาท่องเพลงตรงต่อเวลานะคะทุกคน ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา ข้าลูกเชื่อ เชื้อไทย ใจเคารพ น้อมนบบาทพระองค์พระองค์เตี้ย พระบาทมงกุฎเกล้าราชาดี ให้มี ลูกเสือ เดี๋ยวจะมาร้องเพลงงานไม่ทำรับอย่างเดียวนะคะ ว่าเพื่อนโทรมาว่าคืนนี้จะเอายังไงอะจะไปยอมใจความรักควยคว้า งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ขอเป็นนักอาสวยสวยสบายสบาย พอจังหวะมันได้ วีกีพี่ก็ร้องเองงานไม่ทำมารำอย่างเดียวอะช้ำๆลงเอวเต็มคาราเบลไปเรื่อยไปรู้นะเกิดแบบและมีความของเอวไปเลยดีค่ะวันนี้ไม่มีตัวขาดแต่การตัวขาดได้แบบตัวตึงตึงตึงโอ้ตึงตึง ตึงโอ้ตึงตึงตะรองปรองปรองตึง เป็นตาฮัก ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่นั่นคือใจน้อง อีห่อเอียงเป็นตาสั่งเอา ให้ผู้สาวรายนุ่งกระบอมาแล้วเฟซรายการที่เฝ้าทำให้ แน่ กลับมาติดเมลูกสอดปากรงกลางใจสิเฮ็ดจังได ฝ่าไว้ก็บ่อยู่ เราจะมาร้องเพลง ลงใต้กันนะคะ ติดใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยเมื่อไรเจ้าสู้ก็แล้วกัน และใครรักจริงไม่คิดนอกฝันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองที่ข้างใน ว่าภายในใจ ก็ไม่เศร้าซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือ และลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเรือดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวัน
ถ่ายมาทางพ่อด้วยนี่
แล้วมานั่งชมจันทร์
อธิบายด้วยพ่อมาทำอะไร
ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไป
อธิบายด้วยดิ
เลนั่งรุมโนราเที่ยวงานฉับชาซื้อสประเพณีไปขอพรไอ้ไข่ทุกใจว่าเจนี่ขอให้สอง เรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอ ว่าโอ จะสี่เสร็จแล้วนะคะมัน น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเรือดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกเมืองตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งรุมโนราเที่ยวงานชาชาซื้อสาประเพณีไปขอพรไอ้ไข่ถูกใจว่าเจดีขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าเอา ว่าโอ ตอนนี้ก็กำลังจะ เกือบครึ่งไร่แล้วนะคะทุกคน ไป โอ้ย เดียว ทำไมเล่นเก่งจัง ทาร์ตไข่ อะไรเขาเลือกอะไร ต่อไข่ ทาร์ต
มีจบคลิปแล้วบ่พี่